ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในบทเรียนเรื่องตรรกศาสตร์ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือหัวข้อเรื่องตารางแสดงค่าความจริงของประพจน์ของตัวเชื่อมต่างๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะหาค่าความจริงของประพจน์ของตัวเชื่อมต่างๆนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าถ้านักเรียนมีประพจน์สองประพจน์นะคะ ในที่นี้ครูให้มีคือประพจน์ P และ Q นะคะ จะมีกรณีเกี่ยวกับค่าความจริงที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่กรณีกันนะคะ ทีนี้นะคะ ประพจน์ P ของเรานะคะ สามารถมีค่าความจริงได้สองค่าความจริงคือจริงกับเท็จ และประพจน์ Q นะคะ ค่าความจริงก็มีได้สองค่าความจริงคือจริงกับเท็จเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้านักเรียนนำมาเขียนในตารางหรือว่าเป็นแผนภาพนะคะ นักเรียนจะได้ว่าประพจน์สองประพจน์นี้นะคะ จะมีค่าความจริงที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีทั้งหมดสี่กรณีค่ะ กรณีแรกนะคะ ประพจน์ P P เป็นจริง Q เป็นจริงค่ะ กรณีที่สอง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ กรณีที่สาม P เป็นเท็จ Q เป็นจริง และกรณีที่สี่นะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จค่ะ ไม่ว่านักเรียนนะคะ จะลองวาดภาพแผนภาพนะคะ หรือจับคู่อย่างไรก็ตามนะคะ หากนักเรียนมีสองประพจน์นะคะ เป็นประพจน์ P กับ Q หรือจะเป็นประพจน์คู่อื่นๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ค่าความจริงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งหมดสี่กรณีเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหาค่าความจริงของประพจน์ของตัวเชื่อมต่างๆ โดยแสดงเป็นตารางแสดงค่าความจริงกันค่ะ ครูกำหนดให้ P Q คือประพจน์ที่มีค่าความจริงใดๆนะคะ แบบแรกนะคะ การเชื่อมด้วยและสัญลักษณ์ทบทวนนะคะ ก็คือ V คว่ำนั่นเองถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้นะคะ ถ้าครูมีประพจน์สองประพจน์ P นะคะ ครูให้เป็นจริง Q เป็นจริง ครูจะได้ P และ Q คือจริงค่ะ ต่อมานะคะ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ครูจะได้ค่าความจริงของ P และ Q คือเท็จค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ค่าความจริงของ P และ Q คือเท็จค่ะ และสุดท้ายนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ ค่าความจริงของ P และ Q จะได้คือเท็จค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามีค่าความจริงที่เป็นจริงกรณีเดียว คือกรณีที่เมื่อประพจน์ทั้งสองจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริงของการเชื่อมด้วยและถูกต้องไหมคะอ่ะวิธีจำง่ายๆนะคะสำหรับการเชื่อมด้วยและนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่าถ้ามีเท็จตัวเดียว ตอบเท็จทันทีเลยค่ะ หมายความว่าถ้านักเรียนเห็นค่าความจริงเป็นเท็จของประพจน์ใดประพจน์หนึ่งโผล่มานะคะ ตัวเดียวเราสามารถตอบค่าความจริงเท็จได้เลยค่ะอ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเท็จใช่ไหมคะ เราก็ตอบเท็จได้เลยเห็นไหมคะ Q เป็นเท็จนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ P เป็นเท็จตอบเท็จ และอันนี้นะคะ P เป็นเท็จ Q ก็เป็นเท็จ เป็นเท็จทั้งคู่ก็ตอบเท็จนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ ถ้าครูมีเท็จและ P และ Q และ R นะคะ ทีนี้นะคะครูรู้ค่าความจริงอ่าตัวเดียวคือมีเท็จใช่ไหมคะ เชื่อมด้วยและเนาะ ซึ่งครูไม่รู้ว่า P Q R นะคะ มีค่าความจริงเป็นอะไรนะคะ แต่เราสามารถตอบได้เลยว่าทั้งอ่า F เชื่อมด้วยและ P และ Q และ R ค่ะ จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตามที่ครูบอกเลยค่ะ ถ้ามีค่าความจริงเท็จโผล่มาตัวเดียวนะคะ เชื่อมด้วยและเราสามารถตอบทันทีคือมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ต่อมานะคะ การเชื่อมด้วยหรือค่ะ การเชื่อมด้วยหรือนะคะ สัญลักษณ์นะคะ ทบทวนนะคะ ก็คือ V หงายเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าครูให้ P เป็นจริง Q เป็นจริง จะได้ค่าความจริงของ P หรือ Q เป็นจริงค่ะ ต่อมานะคะ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ จะได้ค่าความจริงของ P หรือ Q เป็นจริงค่ะ และถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นจริง จะได้ค่าความจริงของ P หรือ Q เป็นจริงค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จนะคะ จะได้ค่าความจริงของ P หรือ Q เป็นเท็จค่ะ สำหรับการเชื่อมด้วยหรือหรือนะคะ จะเห็นว่าจะมีกรณีเดียวที่เป็นเท็จ เมื่อประพจน์ทั้งสองประพจน์จะต้องเป็นเท็จถึงจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้หลักการจำง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนจำว่า มีเท็จ เอ่อ มีจริง ตัวเดียว จริงทันทีค่ะ สำหรับตัวเชื่อมด้วยหรือนะคะ อ่ะ ดังตารางนักเรียนจะเห็นว่า แบบแรกนะคะ P จริง Q จริง ได้จริงนะคะ อันนี้คือเป็นค่าความจริงจริงทั้งคู่เนาะ ต่อมานะคะ P มีจริงนะคะ เราได้ค่าความจริง P หรือ Q ได้จริงเลย หรือแบบที่สามนะคะ กรณีที่สามคือ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงใช่ไหมคะ เราก็จะได้ค่าความจริง P หรือ Q เป็นจริงนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมติครูมีจริงหรือ P หรือ Q หรือ R นะคะ ซึ่งครูรู้แค่ค่าความจริงตัวเดียวคือมีจริงนะคะ แต่ครูยังไม่รู้ว่า P Q R เป็นค่าความจริงอะไรนะคะ แต่เราสามารถตอบได้เลยว่าทั้งก้อนนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ เป็นจริง ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าเชื่อมด้วยหรือนะคะ และมีค่าความจริงโผล่มาตัวเดียว เราสามารถตอบได้ทันทีว่าจะมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ แบบที่สามนะคะ การเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้วมาดูกันค่ะ ทีนี้ครูให้ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะ ค่าความจริงของ P ถ้า P แล้ว Q ครูจะได้คือจริงค่ะ ต่อมานะคะ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะ ค่าความจริงของ P แล้ว Q นะคะ คือเท็จค่ะ <coughs> ต่อมานะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ค่าความจริงของถ้า P แล้ว Q นะคะ คือเป็นจริงค่ะ และสุดท้ายนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ ค่าความจริงของถ้า P แล้ว Q คือเป็นจริงค่ะ อ่ะ นักเรียนมาสังเกตนะคะ จะเห็นว่าในกรณีที่ถ้า P แล้ว Q จะเป็นเท็จนะคะ ตัวหน้าของประพจน์จะต้องมีค่าความจริงเป็นจริง ตามด้วยตัวหลังของประพจน์ที่จะต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ถ้าจริงแล้วเท็จ เราจะได้ค่าความจริงคือเท็จค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรานอกเหนือจากนั้นเราก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริงหมดเลยนะคะ โน้ตไว้นะคะว่ามีเท็จกรณีเดียว คือถ้าตัวหน้านะคะ ประพจน์หน้าจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริง ตามด้วยประพจน์หลังนะคะ จะต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ซึ่งเชื่อมด้วยถ้าจริงแล้วเท็จนะคะ จะได้ค่าความจริงคือเท็จค่ะ อันนี้คือหลักการจำเนาะ ทีนี้ถ้าครูมีตัวอย่างนะคะ มีเท็จแล้ว P นะคะ ครูถามว่าเราจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรคะ ก็คือเป็นจริง เราสามารถตอบได้เลยว่ามีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่า P มีค่าความจริงเป็นอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวหน้าเป็นเท็จนะคะ ก็ตัวหน้าเป็นเท็จถูกต้องไหมคะ ค่าความจริงตัวหลังไม่ต้องไปสนใจตอบได้เลยว่าเป็นจริง ต่อมาถ้าสมมติครูมี P ถ้า P แล้วจริงนะคะ ตอบได้เลยคือมีค่าความจริงเป็นจริงเนาะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะตัวหลังเป็นจริงนะคะ ซึ่งการที่จะมีค่าความจริงเป็นเท็จจะมีเพียงกรณีเดียวเท่านั้น เมื่อตัวหน้าเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จ ค่าความจริงจะได้เท็จ ดังนั้นสิ่งที่ครูยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ตัวหน้าเราเป็นเท็จ ถูกต้องไหมคะ ตอบได้เลย มีค่าความจริงเป็นจริง ตัวหลังเราเป็นจริง ตอบได้เลย มีค่าความจริงเป็นจริง สำหรับการเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ ต่อมานะคะ แบบที่สี่คือการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อถ้า P มีค่าความจริงเป็นจริง Q เป็นจริง ครูจะได้ค่าความจริงของ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ ทบทวนสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลูกศรมีหัวทั้งหน้าหลัง ถูกต้องไหมคะ P จริง Q จริงนะคะ เราจะได้ P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นจริงค่ะ ต่อมานะคะ P จริง Q เท็จ จะได้ค่าความจริงของ P ก็ต่อเมื่อ Q คือเท็จค่ะ และ P เท็จ Q จริง จะได้ค่าความจริง P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นเท็จค่ะ และสุดท้าย P เท็จ Q เท็จนะคะ ก็จะได้ค่าความจริง P ก็ต่อเมื่อ Q คือเป็นจริงค่ะ วิธีจำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในกรณีที่ได้ค่าความจริงเป็นจริงนะคะ เราจะเห็นว่าประพจน์ทั้งสองประพจน์จะต้องหน้าตาเหมือนกันนะคะ ถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริงเนาะ P ต้องจริง ถ้า P เป็นจริง Q ก็ต้องจริงนะคะ ประพจน์ต้องมีค่าเหมือนกัน Q เป็นเท็จอ่า P ขอโทษค่ะ P เป็นเท็จ Q ก็ต้องเป็นเท็จนะคะ ถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริง วิธีจำนะคะ ให้นักเรียนจำว่า ค่าความจริงเหมือนกันนะคะ เหมือนกันหมายความว่าทั้งหน้าและหลังนะคะ ต้องเหมือนกัน ตอบทันทีว่าเป็นจริง เหมือนกันเป็นจริง ต่างกันนะคะ เป็น เท็จค่ะ วิธีจำของการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะคะ คือเหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จ ต่างกันหมายความว่าประพจน์ทั้งสองประพจน์มีค่าความจริงที่ต่างกันนะคะ เราจะตอบค่าความจริงของ P ก็ต่อเมื่อ Q คือเท็จค่ะ สุดท้ายนะคะ การเชื่อมด้วยนิเสธนะคะ นิเสธนะคะ ก็คือ ครูมีประพจน์ P มาให้นะคะ ถ้า P เป็นเท็จนะคะ นิเสธ P เปลี่ยนสี นิเสธ P ของครูสัญลักษณ์ก็คือตัวหนอนหยิกๆแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ นิเสธครูจะได้เป็น ค่าความจริงเป็นเท็จ ถ้า P ของครูเป็นเท็จ นิเสธ P ของครูจะมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ นั่นหมายความว่าค่าความจริงของนิเสธนะคะ ก็จะกลับกับค่าความจริงของประพจน์ P นั่นเองค่ะ หรือว่ามีค่าความจริงตรงกันข้ามกับประพจน์ P นะคะ จากที่ P เป็นจริง นิเสธ P ก็จะได้เท็จ Q เป็นอ่า P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็จะได้จริงนะคะ ค่าความจริงจะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะ โอเค เรารู้ค่าความจริงของประพจน์ของตัวเชื่อมต่างๆกันแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะทำการสรุปนะคะ เพื่อให้นักเรียนทบทวนไปในตัวเนาะ สรุป ตัวเชื่อมแรก สัญลักษณ์คือ ตัวเชื่อมและนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่าจะมี ถ้ามีเท็จตัวเดียว ตอบเท็จทันทีนะคะ หมายความว่า เราจะสามารถตอบ เป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ มีประพจน์ทั้งสองนั้นมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่ถูกต้องไหมคะ ต่อมาตัวเชื่อมด้วย หรือ สัญลักษณ์ V หงาย ให้นักเรียนจำว่าถ้ามีจริง ตัวเดียวนะคะ เราสามารถตอบได้ทันทีว่าเป็นจริงทันที นะคะ ถ้าจะตอบเป็นเท็จ ตอบได้เมื่อประพจน์ทั้งสองประพจน์ต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะตอบเท็จได้นะคะ ตัวเชื่อมที่สามนะคะ ถ้า แล้วนะคะ สัญลักษณ์คือลูกศรมีหัวตรงขวามือ นะคะ วิธีจำ ถ้าแล้วนะคะ ค่าความจริงคือ หน้าจริงหลังเท็จจะได้เท็จนะคะ หมายความว่า ค่าความจริง ประพจน์ตัวหน้าต้องเป็นจริง เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ประพจน์ตัวหลังเป็นเท็จ จริงแล้วเท็จ เราจะตอบทันทีคือได้เท็จค่ะ อันนี้คือหลักการจำเนาะ หน้าจริงหลังเท็จ ได้เท็จนะคะ อันนี้หน้า หลัง ต่อมานะคะ ตัวเชื่อมแบบที่สี่นะคะ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์คือมีหัวสองหัวเลย ทั้งหน้า ทั้งหน้าและหลัง ถูกต้องไหมคะ ให้นักเรียนจำว่าเหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ หมายความว่าตัวหน้านะคะ ตัวหน้าและตัวหลังนะคะ จะต้องเหมือนกันถึงจะสามารถตอบค่าความจริงเป็นจริงได้ แต่ถ้าตัวหน้าและตัวหลังของประพจน์มีค่าความจริงที่ต่างกันนะคะ เราจะตอบค่าความจริงของประพจน์นั้นคือเป็นเท็จค่ะ อันนี้คือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ และสุดท้ายนะคะ ตัวเชื่อมอะไรคะ สุดท้ายต่อตรงนี้เนาะ ข้างบน ตัวเชื่อมนิเสธนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นอ่าเหมือนตัวหนอนหยิกๆนะคะ นิเสธนะคะก็จะมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับค่าความจริงที่โจทย์ให้มานะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าครูให้ P ของครูอะค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ P ของครูก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ จะมีค่าความจริงกลับกับค่าความจริงของประพจน์ที่ให้มานั่นเองค่ะ เราจะเรียกว่านิเสธนะคะ